สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน มื้อนี้ก็มาพ้อกับ Tawanchay in Norway เนาะจ้า มื้อนี้ก็เข้าป่าจ้าพี่น้อง เข้าป่าหาเห็ด แต่เห็ดน่ะพ้อแล้วจ้าพี่น้อง สองดอกแรกของปี 2025 จ้าพี่น้อง แต่ว่าเป็นเห็ดเหลืองนะจ้า เห็ดมันปูเนาะ แต่ว่าเก็บแล้วล่ะจ้า แต่ว่าหังบ่นึกว่าสิพ้อ บ่นึกว่าจะเห็นนะพี่น้อง ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปไว้ แต่ว่าเราจะมาปาดตีนกันเนาะจ้า ไปเลย จ้า พี่น้องเบิ่งดูล่ะ เห็นแล้วสองดอก มันต้องมีหมู่มันอีกอยู่เนาะ อยู่ในนี่จ้าพี่น้อง นี่ ตัดปั๊บ พี่น้องเบิ่ง โอ้ย ดอกใหญ่ ดอกอ้วน ดอกบักโม่บักแตงอีหลีว่ะ จ้ะ เห็นแล้วสองดอก นี่ ใส่ถุงไว้ ก็อยากเคลียร์มันอยู่จ้ะพี่น้อง อันนี้ อันที่เห็นนี่ บ่ได้เคลียร์เลยจ้ะ มันอันนั้นเลย มันโผล่ออกมาจากมอจ้ะ มาพี่น้องเห็นอีกแล้ว อุ้ย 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 มันกำลังออกพี่น้อง เบิ่งดีๆเด้อพุ้นน่ะ จ้า โอ้ย ตาย ป๊าด ดอกอ้วนคักพี่น้อง ดอกอ้วนคักจ้า ดอกอ้วนคัก เฮาจะตัดเอาเนาะจ้า เพราะว่าถ้าเป็นเฮามาอีกเทื่อหน้ามันก็สิได้เกิดเนาะจ้าพี่น้อง เกิดฮอยเก่ามันนี่ล่ะจ้า เบิ่งดู มีดก็อ้วน เห็ดก็อ้วนพี่น้อง เรียบร้อยจ้า ถ้าเฮาอยากมาเก็บอีกหม่องเก่านี่ เฮาปาดเอาจ้าพี่น้อง มันฮอยอันนั่น ฝรั่งเขาเจ้าบอกมา ถ้าเฮาปาดออก เฮาปาดตีนเอามารอบหน้ามันก็สิมีขึ้นมาอีกจั่งซี้แหมพี่น้อง เดี๋ยวลองหาเบิ่งดีก่อน หมากบลูเบอร์รี่ก็ทีหนึ่ง เห็นเห็ดอันนี้จ้าพี่น้อง บาดนี้ เห็ดอีหยังก็บ่รู้พุ้นน่ะ จ้า พี่น้อง ผู้ใดรู้ก็คอมเมนต์บอกเลยจ้า นี่จ้า หมู่หนึ่ง หมู่นี่เฒ่าแล้วนี่ นี่จ้า หมู่หนึ่ง หมู่นี่เฒ่าแล้ว ต่อกันจ้าพี่น้อง เบิ่งดู โอ้ย แต่ขนาดมันมาเหยียบมันคักมันแน่เนาะ นี่จ้าพี่น้อง ยังเป็นตีน้อยๆอยู่ พุ้นดอกหนึ่ง พุ้นจ้าดอกหนึ่ง ยังเป็นจีน้อยๆอยู่พี่น้อง นี่ นี่ เอาดอกหนึ่งจ้ะ พุ้นน่ะ เต็มพี่น้อง มึงดูล่ะ โอ้ย มึงดู จะไม่เหยียบมันคักมันแน่นอนบ่ล่ะ มึงดูล่ะ ต่อจ้าพี่น้อง เห็นอีกแล้ว นี่จ้า เดี๋ยวเฮาปาดเอาเนาะพี่น้องเนาะ จ้า มันน่ะ นี่ พี่น้องเบิ่ง มันจะมีลูกมันอยู่ทางในหั่น มีหลานมัน จ้า นี่ โอ้ย มึงดูล่ะ จ้า เก็บดอกหนึ่งพี่จ้าพี่น้อง โง่มาทางนี้ก็มีอีกนี่ นี่เลย เต็ม จ้า มันน้อยๆ อยู่พี่น้อง เดี๋ยว เอาส่ำนี้ บ่เอาหลาย อันนี้ก็ ป๊าด มึงดูพี่น้อง ฮอยคนเหยียบเลยจังไดก็บ่รู้ จ้ะ ปกไว้ ปกไว้ เต็ม มันหลายอยู่พี่น้องก็ได้ แม่นหมด แต่ว่าอันจะให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนเนาะจ้ะ แม่นหมดเลยแถวนี้ จ้ะพี่น้อง เต็ม พุ้นน่ะจ้ะ โอ้ย หลายหลายหลาย มันเพิ่งออก เฮาเอาบ่ได้ เฮากัน พุ้นจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ แม่นหมด นี่ พุ้นน่ะ นี่จ้ะ แม่นหมดพี่น้องเลย เดี๋ยวเอาอันนี้ก็ได้วะ เดี๋ยว เอานี่จ้ะพี่น้อง นี่ ยุงก็หลาย นี่จ้ะ ต่อหนึ่ง รถก็หลาย จ้ะ มันน้อยๆ อยู่พี่น้อง หลายคัก เฮ็ดจั่งใดล่ะ พี่น้องเบิ่งเด้อ นี่จ้ะ นี่หนทาง ถ้าเขาเจ้าเก็บ ถ้าเขาเจ้าเห็นแล้วบ่เหยียบก็ไคแน่ อันนี้เขาเจ้าเห็นแล้วเขาเจ้าเหยียบมาใส่พี่น้อง ได้อยู่ข้างหนทาง หาแนวปกไว้ ต่อจ้ะพี่น้อง เห็นอีกแล้ว นี่ ส่ำนี่พอเอาจ้ะ ส่ำนี่ นี่ เดี๋ยวดู เก็บกันมาเบิ่งขาคักๆ ดูเนี่ย จ้า พอเอา นี่ สมมาจอบหลายเทื่ออยู่นี่ นี่จ้ะ ย่างกลับไปกลับมาอยู่พี่น้อง ย่างกลับไปอันเหยียบมุ่นจนจะหมดแล้วล่ะ บ่เห็นเนาะ นี่ จ้ะ ย่างตอดมานี่ คนก็เบิ่งว่าซั่นอยู่นี่ เบิ่งก็ได้แค่เบิ่งแล้วข้อยบ่สนละจ้ะ เนี่ยพี่น้องเต็มพุ้น ขี้มัน หนูก็บ่อยากย่างหลาย หนูย่างแล้วหนูเหยียบนะ แม่นหมดพี่น้อง นี่ เนี่ย แม่นหมดพุ้นน่ะ เก็บต่อจ้ะพี่น้อง นี่ เฮาต้องเก็บจ้ะ เพราะว่ามันอยู่ข้างหนทางนี่พี่น้อง จ้ะ แต่ว่าก็ดอกน้อยหน่อยมึงดูล่ะ นี่ พวกเธอก็ผุดขึ้นมาคักขึ้นมาแน่เนาะ นี่จ้าพี่น้อง อยู่ข้างหนทางค่ะอีนี่พี่น้อง เบิ่งใจเบิ่ง จ้า นี่หมู่นี่ แม่นหมด บ่ได้ขึ้นป่าขึ้นโคกคือเจ้าเด้พี่น้อง อันสวนข้างบ้าน จั่งไงเอา เพราะมันเป็นพิธีเนาะพี่น้อง มาถ้าผู้เฒ่าเขาเจ้าอยาก จ้ะ ถ้าเฮาเฮ็ดจั่งซี้เนาะพี่น้อง เฮามาอีก 3-4 มื้อนี่ ก็เกิด มันเฮาจะบ่วายไว ถ้าเฮาเฮ็ดจั่งซี้ ถ้าเอาออกมาเลยมันวายไวพี่น้อง หนูก็บ่เคยกินเด้อจ้ะ คลิปนี้คลิปแรก คลิปแรก เทื่อแรกที่เคยเห็นเห็ดมันปูเหลียง เฮาน่ะ ก็ Hei.
Hei, hei.
Hei, hei.
ฝรั่งพาหมามาย่าง หนูก็เว้าได้แต่ไฮ่ๆ นี่ล่ะพี่น้อง จ้า ดอกน้อยนี่ จะได้เหลือ จ้าพี่น้อง แม่นหมดเลยพี่น้อง โอ้ย จะแม่นหลาย งุ้มไว้ก่อน งุ้มไว้ก็บ่อันนั่นเขาเจ้าดอก มันก็ไกลหนทางโพด ถ้าผู้กินกับผู้กินเขาเจ้าก็กินเด้ จ้ะ น้องเห็นอีหยังบ่จ้านั่น พู้นน่ะ ป๊าดโธ่ จะทำแม่นเห็ดเป็นตาย้านเนาะ เห็ดหลายพุ้นน่ะ หมุนขึ้นมา หมุนซ้ายขึ้นมาพี่น้อง ปาดโธ่ ปาดโธ่ จ้าพี่น้อง ข้างใต้มัน เฮาบ่เก็บ เฮาบ่เก็บ เฮาก็บ่ถอดออกเนาะจ้ะ ให้มันเป็นธรรมชาติอยู่นี่ล่ะนี่ จ้า ต่อจ้าพี่น้อง เนี่ย เข้าป่ารอบนี้ จ้า พุ้นพี่น้องเห็นบ่ เหลืองเออฮืออยู่พุ้น บ่ได้เอากระต่ามาเนาะ บ่นึกว่ามันสิมีเนาะพี่น้อง พี้ จนออก จนใหญ่ จ้าพี่น้อง โอ้ จนเฒ่า จ้า พี่น้องเบิ่ง มีแต่จีมันเต็มอยู่ จ้ะ เห็ดมันปู 2025 สวยๆ นี่ บ่ได้ทำความสะอาดเนาะจ้ะ เพราะว่าบ่ทันได้มีมีดอันนั้น ย่างขี่จักรยานย่างเล่นมา เห็นแต่คลิปพี่เขาเจ้า เจ้าของก็หาเห็ดใส่มือพี่น้องเบิ่ง พุ้นเด้อ เกือบเป็นเหยียบ ไปต่อจ้า หาต่อพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่พุ้นดอกหนึ่ง ต้องระวังจ้ะพี่น้อง จีมันหลายแฮงจ้ะ ป่านี่ใหญ่จักหน่อยแล้ว เอายุงตัวนี้ บลูเบอร์รี่ก็เลิศ ไปจ้ะ ต่อ บ่จ้าพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่จ้า พี้ พี้ พี่น้อง กำลังงามๆ เว้ย โอ้ย เนาะ กูบ่มีกระตอกกระตาเนาะสู จ้าพี่น้อง พุ้น นี่กำลังงามๆ โอ้ย จ้า ปาดเอา จ้าพี่น้อง นี่ จ้า ขา เบิ่งดู ขาบักยาว เบิ่งฮอยหนูปาดแน่ เดี๋ยว นี่ อัน ดอกใดพอเก็บก็สิเก็บจ้า เพราะว่าอัน หนูจำป่าบ่ได้พี่น้อง มันมีอันซอกซอยหลายโพด ก็เลยอัน จำบ่ได้ดอกว่าอันมันอยู่หม่องไหนจั่งซี้แหมพี่น้อง มันป่าใหญ่จ้ะ นี่ เก็บเอาเลย อ้าว ถุงมือขาดตั้งแต่ตอนใดแล้วนี่ จ้ะ อันนี้บ่เอาจ้ะ เป็นเสื้ออยู่นี่ล่ะ จ้ะพี่น้อง ตัดขามาที่นี่ บ่ได้เอาขากล้องมาแล้วจ้ะพี่น้อง นึกว่ามันสิบ่ได้ถ่ายคลิปอะนะ กำลังออกหลายพี่น้อง หลายอีหลี จ้ะ ดอกนี่เบิ่งพี่น้อง เห็ดมันปู หอม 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 ปิดไว้ มีอีกบ่ จ้าพี่น้อง ไปต่อจ้า จ้า ป่าหาเห็ดพี่น้อง มึงเนี่ย มันจะให้เบิ่ง สุดลูกหูลูกตา เบิ่งดูพี่น้อง โพด จะได้หนูสิมาจำได้เนาะ มันใหญ่แฮง เห็นน้อยๆ แน่ๆ เอาหมดโลด จำบ่ได้ดอกพี่น้อง ต่อจ้าพี่น้อง เห็นไหมเนี่ย อะไร งามงามมองจ้า ปึ๊บ นั่น มีแดดจักหน่อยเด้อจ้ะ แดด หันหลังใส่ หันหน้าใส่แดด บ่ได้หันหลังใส่แดดพี่น้อง นี่จ้ะ จุ่มหนึ่ง นี่จุ่มหนึ่ง เกือบเหยียบ อีพ่อแม่ แต่ไม่หลาย เนี่ย นี่ แล้วก็อันนี้จ้ะพี่น้อง จะคิดทางไหนมันเป็นแดดเนาะพี่น้อง จ้า เก็บกองไว้ตรงนี้ มีบ่ เฮ็ดจั่งใดหนูว่าจะจำได้เนาะ นี่ โอ้ย ตาย จ้าพี่น้อง อ้วนดีดี มุกมุกพี่น้องเบิ่งเนี่ย นี่จ้า มุกแฮง ไปต่อจ้าพี่น้อง พ้ออีกแล้วพี่น้อง จ้า นี่ กำลังพอดี พอดีเลย แน่นดีแฮง ต้องพีมอดออกจัดก่อนจ้ะ ค่อยเอาออกมาได้ ป๊าด มึงดูพี่น้อง ก็จักสิให้เอาจั่งใดแล้วเนาะสู มึงแน่ เอา ปกไว้ กระจุ่มกันออกคักหาย พุ้นน่ะ เอาอยู่บ่ล่ะหึ เอา จักดอก พุ้นน่ะพี่น้อง งูมาทางนี้จ้า เกือบเป็นเหยียบ พุ้นน่ะ โอ้ย มีแต่เห็ดแนวเดียวพี่น้องเอ้ย มึงดู ดอกน้อยๆ มันออกมานำจ้ะ นี่ เอาไปทำความสะอาดอยู่บ้านจ้ะพี่น้อง เริ่มหิวข้าวแล้ว เดี๋ยวล่ะเมื่อกี้นี่ อยู่นั่นอันหนึ่ง แล้วก็อยู่นี่ อันนี้มี โอ้ย บ่น่าเคลียร์มันเลยล่ะ บ่อยากเคลียร์มันก็ย้อนสิล่ะ นี่จ้าพี่น้อง พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โถ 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 ตัวจ้า นี่ ป๊าดโถ ปื๊ดโถ จ้าพี่น้อง บ่เห็น จ้ะ ออกเป็นกอคักพี่น้องเอ้ย จ้ะ ไปต่อจ้ะ พุ้นดอกหนึ่งพี่น้อง เฮ้ย อวบดีดี ถ้าเป็นออนซอนซะ เห็ดใหม่ ยัดไปคือเก่าพี่น้อง อันนี้ก็สิเอาจ้า นี่ก็สิเอา เพราะว่าจำทางบ่ได้ นั่น พี่น้อง คันนั้นฝรั่งเห็น เห็นบ่ คันฝรั่งเห็น เห็นแล้วก็เอาถิ่ม เห็นบ่ นี่พี่น้อง ถ้ามาเอา คันเขาเห็นเขาจะเฮ็ดจั่งซี้ล่ะนี่ คร้านเก็บ เฮาก็บ่เอาแล้วเนาะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งดู ฝรั่งมาเก็บแล้ว โอ้ เสียดายเนาะ เขาโยนถิ่มมื้อนี้ล่ะนี่ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง บัดทีนี้ก็มาฮอดห้องแล้วเนาะจ้ะ นี่ เห็ดเหลืองเฮา สิมาตัดขาจ้ะพี่น้อง ทำความสะอาด ได้หลายเติบอยู่จ้า นี่จ้าพี่น้อง สิมาตัดขาล้างดีๆ เดี๋ยวก็ค่อยสิอันอิหยังก่อนล่ะ แล้วค่อยจะเฮ็ดคลิปอันว่าเฮ็ดเมนูหยังกินเนาะจ้าพี่น้อง ถ้าติดตามเนาะจ้า อันนี้ฮอดห้องแล้วบ่ไหวจ้าพี่น้อง เมื่อยแฮง ย่างอ้อม บ่แม่นย่างอ้อม ขี่จักรยานจ้าพี่น้อง ขี่จักรยานอ้อมทีปอ้อมแดนอยู่ ออกบ้านไปตั้งแต่ 2 โมงเช้า จนตอนนี้บ่าย 3 แล้วจ้ะพี่น้อง บ่าย 2 บ่าย 2 หัวแต่ฮอดห้อง จะบ่ทันได้กินข้าวจักกะค่ำอยู่ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้กันนะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากติดตามคลิปเก็บเห็ด 2025 จ้า อันนี้ก็ฟลุกเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ ฟลุกไปได้เนาะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้จ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย